ผิดป่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน อันนี้ก็จะมาอัปเดตการมัดหมี่นะคะ รอบที่หนึ่งของผ้าถุงลายโฮของสุรินทร์ อันนี้ก็จะเป็นวันที่เจ็ดแล้วนะคะ ก็ได้แค่นี้ค่ะ
ดูแล้วนะ
นาทำได้ไหม คิดว่าจะทำได้ไหม
ดูแล้วยากจัง
ไม่ไม่หัด
นะ
นายไม่หัด <coughs> เนี่ย
หัดมันไม่มันเข้ามันไม่เข้าใจอ่ะ
นอกนี้ก็ดูยังไม่เข้าใจ
เออมันดูยังไม่เข้าใจแล้วมันก็เลย
อันนี้ก็คือเสียงจากคนที่ เอ่อ ก็คือรุ่นราวคราวเดียวกับพี่สาวเนาะ ถ้าเราไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านที่ทอผ้าไหมเราจะทำไม่เป็น
อืม
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าผ้ามัดหมี่ มัดหมี่เนี่ยก็คือในภาษา ภาษาไทยและก็ภาษาอีสาน แต่ทางเขมรเขาเรียกขนัดมันเตะ
จองสิ้น
จังสิ้นบอกมันกนัดเตะ
กนัดโอ้ย
เขาเรียกกนัดไม่ใช่บอกไปอ่ะไปอ่านมา
กนัดพื้น
อ๋อกนัดพื้นบอก
เออมากนัดเจ
กนัด อันนี้จองสิ้น
เออ
ก็อัน
นี่จองโฮล
นี่เขาจะ อ๋อปออ๋อทำไมเขาให้จองสินทำไมนั้นเขาจองโฮล่ะ
ถ้าสมมติว่าทำผ้าสิ้นก็จองซินถ้าทำผ้าโฮลแล้วจองโฮล
ก็นี่ไม่ใช่ความผ้าโฮลบ่ทำไมไม่เรียก
เออนี่ให้จองโฮลเลย
อ่าก็เรียกว่าจองโฮล อันนี้คือเฮาจองโฮล ก็คือการมัดหมี่ผ้าไหมลายโฮลนั่นเองนะคะ ก็ภาษาเขมรเขาเรียกว่าจองโฮล
มือก็จะเยอะ
ก็พาทุกท่านมาอัปเดตนะว่าแต่ละกระบวนการที่เราจะได้เนี่ยมันยาก มันยากเนาะ เราจะใช้เวลา ถ้าใครไม่ได้ดูวิดีโอโบจะเล่าบอกอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือจะต้องมีเชือกพลาสติกเนี่ยต้องตัดขนาดให้ให้พอดีเนาะ แล้วก็จะฉีกเอาที่เป็นเส้นที่หนึ่งแล้วก่อนที่จะพันเนี่ยจะมีการม้วนให้มันให้มันเนี่ยค่ะขม้วนแล้ว แล้วก็มัด ก็คือเขาจะจำลายได้นะ ก็เลยไม่ต้องเอาลายมากางนะคะ เนี่ยถ้าคนที่แบบว่าเพิ่งเริ่มหัดเนี่ยก็ต้องเอาลายมากาง เอาลายมากางนี่คือเอาผ้าถุงมาดูเหรอ
แล้วแต่มีแบบมีผ้าถุงมีแบบที่ก็ดูตามนั้นแหละบางคนก็ดูผ้าถุงไม่เป็น
อ๋อ
บางคนก็เรียนตามแบบกระดาษ
ถ้าถ้า อ๋อ มีแบบกระดาษด้วย
นี่
เอาแบบกระดาษนี่ search เอาหรือว่าไง
ก็ก็มีแล้วก็ก็มีแบบเป็นกัดขั้นขั้นให้เขาก็จะถ่ายว่าเออลายก้นหอยลายอะไรจ้ะ
เอาจริงบ่ ก็คือเขาถ่ายแล้วก็ส่งต่อกันบ่
อืมก็ดูในมีแบบลายผ้าถุงดูใน
หาได้ที่ไหน
อยู่
Google หาได้ไหม
ลองดูหาซิไม่รู้
อ๋อ
ใน YouTube มั้งหรือใน Google
อันนี้เอ่ยพื้นต่อไปบอกอย่างนี้บอก
พื้นต่อไป
นี่พื้นต่อไป
อันนี้พื้น
อ๋อเนี่ยแต่ละอันนี้มาพื้นหนึ่งนี่บอกนี่มาพื้น
อืม
อืม
พื้นบอก
ใช่
บอกเอาเราก็นึกว่ามันมันมันเหมือนของสมัยก่อน
พูด ทำ อันเนี้ยผ้าเนี้ยทำยากมาก
ถ้าพื้นนั่นน่ะพรม
ไม่เราก็นึกว่าโตเหมือนสมที่เขาสมัยคนเฒ่าคนแก่เหมือนแต่ก่อนนะเป็นยาวๆไปเลย
อันนี้ก็พามาอัปเดตนะคะ วันที่เจ็ดเนี่ยก็คือ
อ๋อเป็นพื้นพื้น
มัดหมี่ ยี่สิบห้า
อืม
ลำนะ ก็เราทำได้แค่นี้
ก็
อันนี้มัดกลางคืนนะคะ เนี่ยเป็นกลางคืนตอน สองทุ่มนะ เราก็ต้องใช้เวลาว่างในการทำ และงานเนี้ยใช้สายตามาก ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ต้องสั่งจองล่วงหน้าเลยนะคะ สำหรับอันนี้ก็มีคนสั่งจองแล้วนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ช่องเลย ฝากคอมเมนต์มาเนาะ หรือว่าโทรมาที่เบอร์นะ ศูนย์เก้าสาม
หัดเมื่อ
สามสองสี่ สามหกห้าเก้า หรือ ไอ ดีไลน์โบไหมไทยนะคะ
หัดดูพอปลูกเป็นป่ะ
มือยาก
ก็ปลูกไปเงี้ย
ไม่ถ้าถ้าผูกก็ดูถ้าทางมันก็ผูกมันง่ายแต่เวลาเราทำมันไม่
ผูกไม่ง่ายนะ
ไม่นั่นแหละเวลาเราทำ
ยะยะต้องให้แน่นนะ งั้นสีเข้านะ
ก็นั่นแหละดูยายยอมทำก็ดูว่าเหมือนเหมือนกับง่ายแต่พอจริงๆแล้วมัน
จริงๆแล้วเป็นอะไรมันยาก
เออจริงๆเราดูแล้วนะถ้าเราผูกไม่แน่นแล้วสีมันก็เข้าไปในนั้น
สีเข้าเออ เพื่อนเนี่ยว่า แบบว่า ถ้าผูกไม่แน่นสีเข้าเนี่ย โอ้ เออ จริงเนาะ ถึงว่าเขาต้องพันแล้วก็รึดน่ะ
อืม
รึดแบบหนักด้วย
ก็นั่นแหละมันต้องรึดน่ะ
คือต้องพันให้แน่นนะ ไม่งั้นสีเข้าเนี่ยแน่นนะ
ถ้าคนไม่เคยทำถ้าคนเอออันนี้เขาไอ้ยอมมันเคยทำแล้วมันก็อันนี้เป็นแต่ถ้าคนไม่เคยทำนี่ไม่ได้เลยนะอันนี้เลยนะ
ไม่ได้หรอก
เออมันต้องมันเสียเลยนะ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็พามาอัปเดตว่าการลาย
มาหนึ่งสอง
อ๋อ ต้องต้อง
ไป
นั่นแหละ
มัดกี่ครั้งด้วยเหรอ
สาม
อ๋อ
นั่นแหละมันต้อง
อ้าวมัดเลย
การมัดหมี่
คำนวณ
ยี่สิบห้า ลำลายโฮเนี่ย
ถ้าไม่มัดสามครั้งก็มัด
เอ่อก็ใช้เวลาเนาะ
สองครั้งก็ต้องมัดอย่างเงี้ยหนึ่ง
อันนี้กำลังสะสะ
หนึ่ง
ถ่ายเที่ยวถ่ายทอดนะคะ
สองเนี่ย